ตอนนี้คือมีปัญหาบลูมากเลยค่ะมันไม่ยอมให้จับตัวอื่นเลยอ่ะ
คือบลูอ่ะเขากางกั้นไม่ให้ไปจับตัวอื่นมัน
ตัวเองก็ไม่ยอมให้จับ
จริงเหรอไหนดิ
มันบังไว้แล้วมันจิกด้วยพอเอามือก็มันจิกมือเลยค่ะ
ไหนลองสิครับเด็กจิ๋ว
แต่อุ้มเขาได้นะแต่ไปอุ้มตัวอื่นมันไม่ให้เนี่ยมันดูดิมันเป็นมันเนี่ยเนี่ยพิมพ์ลองเอื้อมมือเขาไปสิมันจะจิก เนี่ยเนี่ยมันมันมาแล้วมันมาแล้วเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันงับงับใช่มันงับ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 ใหญ่
เฮ้ยมันหาเรื่องมันหาเรื่อง
เฮ้ยหาเรื่องเหรอ
เลยอ่ะ ต้องจับมันออกไปก่อนแล้วถึงจะอุ้มตัวอื่นได้
มา โอ้ บูบู
เนี่ยไงมันงับพี่ป้องอีกแล้ว
โบโบโบ
งับมือพี่ป้องโอ้โบ เจ็บไหมเขาเปล่า
ไม่เข้า ไม่เหมือนตัวนู้น
อ่ะพี่หยิบได้แล้วเร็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 วมันมันเฝ้าประตูไว้มัน
ขอโทษเธอนี่
ทำไมอ่ะ
ไม่ให้เข้าไม่รู้
เฮ้ยตอนนั้นบูหงอยสุดเลยโดนโทนี่ทับ
ใช่ใช่ใช่ต่อมาใหม่ๆเนาะ
นี่ทำไมเหมือนบูเป็นทหาร แบบเจ้านายอะแบบโอ้โหแบบโอ้ my god เลยอะ
ผู้พิทักษ์เลยอ่ะ
อืมผู้พิทักษ์ ขนาดจะอุ้มมันเองมันยังจิกเลยอะ
<laughs>
เฮ้ยทำไม ชูการมันขนฟูอ่ะมันเครียดหรอ
มันหนาวค่ะแต่หนูว่าอีป้อมช่วยอุ้มบูออกก่อนสิคะ
มัน เนี่ยชูการมันขนฟูเลยอ่ะ
วิหรือว่ามันเศร้าคะ หรือเปล่า
คนฟูคือเครียดนะคะมูลฟ้าจำได้
อืมใช่เนี่ยดูดิมันเครียดสองตัวนี้แหละมั้งมันเครียดบลูนี่แหละ
กลัวเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้
<laughs>
ย
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวมันติดเป็นนิสัยจิ๋วนั่น
นั่นดี
ต้องกำลาบก่อนค่ะ
อะไร
อะไร
ถามอะไร
เออก็เคยดูคลิปนั้นแล้วมันเต้นแบบอืมอืมอย่างเงี้ย
อ๋อหนูได้เคยดูเหรอ
เพลงอะไรเปิดเพลงอะไรเดียลูกเพลงแดนๆน่ะ
เขาจะแบบตืดตืดตืดอะไร
อ๋อนะพึ่งบอกนะพึ่งบอกว่าถ้าเปิดเพลงแล้วน้องพิมพ์เต้นเต้นเดี๋ยวมันจะเต้น
ฮาวาน่าไหมฮาวาน่า
อุ้ยเห
ตาม
บูเก่งบูเก่ง
รอจริงเหรอ
บูเก่งนะ บูเก่ง
ต้องรอโตก่อนใช่ไหม
บูเก่ง บูเก่ง บูเก่ง
เขาเห็นเพื่อนอ่ะเขาจะไปอยู่กับเพื่อน
ใช่
อ๋อ
อ๋อ
มันจะไปอยู่กับเพื่อน
เกี่ยวจำชำนาญนะเดี๋ยวนี้ฮะ
พอ
ฮะ
พอ พอน้องพิมพ์
ชำนาญแล้วเหรอ
อันนั้นน่ะพอแล้วค่ะ
นี่บลู
คนหลอกค่ะ
อืม
บลูกับ ใครนะโทนี่อ่ะ
เดี๋ยว
ป้อนง่ายป้อนได้มากป้อนแบบกินเก่งกินเร็วใช้หมดหลอดเลยลูก
เขาเขากินเท่านี้แหละ
เออ เขากินแค่ห้าซีซีโอเคอ่าเก่งมากลูก ถ้าโทนี่นะกินหมดหลอดเลย
กินสิซีซี
โทนี่กินเต็ม steam เลย ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ยังใจเย็นยัง
เฮ้ยใจเย็นๆชกเลยไปข้างนู้นแล้ว
ยัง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 
แรงมากอ่ะ
<laughs>
ยังลูกเดี๋ยวหนูก็ทำแล้ว
ไม่ไม่โชกอ่ะ
นี่แหละมันเข้าแล้วไง กินเก่งที่สุดแล้วปลานกปลามา
สุดยอด
เฮ้ยหมดแล้ว หมดแล้ว
เนี่ย หมดอย่างรวดเร็ว
โทนี่สตาร์ค
แล้วไม่ค่อยเลอะเทอะไม่กินสะบัดไม่อะไรเลย
อืมเหมือนเจ้าของเลยค่ะ
โทนี่สตาร์ค